สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือ เราจะมาดูกันว่าภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือมีลักษณะไหนบ้างที่น่าสนใจ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ทวีปอเมริกาเหนือตั้งอยู่ในเขตซีกโลกเหนือ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ประมาณ 22 ล้านตารางกิโลเมตร และจำนวนประชากรประมาณ 592 ล้านคน อาณาเขตติดต่อของทวีปอเมริกาเหนือ ทิศเหนือ ติดกับมหาสมุทรอาร์กติกและทะเลโบฟอร์ต ทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกและช่องแคบเบริงที่กั้นระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปอเมริกาเหนือ ส่วนทิศใต้ติดกับทวีปอเมริกาใต้นั่นเอง ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือมีหลากหลายมากเลยนะคะ เริ่มต้นที่ลักษณะแรกคือ 1 เขตเทือกเขาสูงและที่ราบสูงทางด้านตะวันตกของทวีป เขตนี้เนี่ยจะเป็นเขตที่มีเทือกเขาสูงวางเป็นแนว 3 แนวนะคะ วางในแนวเหนือใต้ ตลอดความยาวของทวีปขนานไปกับชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของทวีปนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 แนวได้แก่ แนวเทือกเขาร็อกกี้ แนวที่ราบสูงและแอ่งระหว่างภูเขาวางตัวตอนกลาง แนวภูเขาสูงและหุบเขาชายฝั่งตะวันตก ซึ่งแนวเขาตรงนี้เนี่ยเป็นแนวเขาที่สูงเลียบชายฝั่งตะวันตก จึงทำให้แนวเขาตรงนี้เนี่ยเป็นแนวเขาที่กั้นความชื้นที่พัดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก ส่งผลให้เกิดด้านรับลมและด้านที่เรียกว่าแนวอับฝน ในบริเวณด้านที่รับลมชายฝั่งเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะมีฝนตก ส่วนด้านที่เป็นแนวอับฝนเนี่ยฝนก็จะไม่ตกส่งผลให้มันเกิดความแห้งแล้งนั่นเอง ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ และอีกหนึ่งลักษณะภูมิประเทศที่สำคัญในเขตเทือกเขาสูงและที่ราบสูงทางด้านตะวันตก จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอน จะเป็นดินแดนหินผาและหุบเขาที่มีหน้าผาสูงถึง 1,600 เมตร และหุบเขายาวถึง 450 กิโลเมตรเลย และกว้างเฉลี่ยประมาณ 15 กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนี้นะคะตั้งอยู่ในตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐแอริโซนาในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ มีความสวยงามมากๆนะคะ เกิดจากการกระทำของตัวแม่น้ำโคโลราโดนั่นเอง ต่อมาลักษณะภูมิประเทศอันที่2นะคะคือเขตเทือกเขาทางด้านตะวันออก ซึ่งเขตเทือกเขาทางด้านตะวันออกตรงนี้นะคะจะมีความสูงไม่มากเหมือนกับทางเทือกเขาทางด้านตะวันตก เพราะว่าเป็นแนวเทือกเขาเก่าที่มันผ่านการสึกกร่อนมาค่อนข้างที่จะมาก ส่งผลให้ความสูงเนี่ยไม่ได้สูงเท่ากับทางฝั่งตะวันตก แต่สิ่งที่สำคัญคือเป็นแหล่งแร่ถ่านหินสำคัญของตัวสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ เทือกเขาที่สำคัญในบริเวณตรงนี้ได้แก่เทือกเขาแอปเปอเรเชียนซึ่งจะมียอดเขาเมาท์มิเชลเนี่ยเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดนะคะ คือสูงประมาณ 2,037 เมตรนั่นเอง ลักษณะภูมิประเทศต่อมานะคะ คือเขตหินเก่าแคนาดาค่ะ ซึ่งเขตหินเก่าแคนาดานะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ผ่านการสึกกร่อนมานานแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ราบไม่มีภูเขา อยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศแคนาดานะคะ อยู่บริเวณรอบๆอ่าวฮัดสัน เป็นพื้นที่ที่คุมพื้นที่กว้างเลยนะคะ และหมู่เกาะต่างๆทางตอนเหนือของประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ต่อมาเขตที่ 4 นะคะ คือเขตที่ราบตอนกลางของทวีป หรือเขตที่ราบเกรทเพลน เขตที่ราบเกรทเพลนตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ทางด้านตะวันออกของตัวเทือกเขาร็อกกี้ ตั้งแต่ตอนใต้ของประเทศแคนาดาจนถึงสหรัฐอเมริกาเลย จะอยู่บริเวณตอนกลางของทวีป แล้วก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากทะเล เนื่องด้วยพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง แล้วก็เป็นทุ่งหญ้า จึงเหมาะมากๆกับการที่จะทำปศุสัตว์นะคะ คือการเลี้ยงสัตว์นะคะ การเพาะปลูกธัญพืชนะคะ โดยเฉพาะข้าวสาลีจะปลูกในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อีกเขตที่ราบลุ่มรอบทะเลสาบนะคะ ก็จัดอยู่ในเขตที่ราบตอนกลางของทวีปนะคะ แต่เขตตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขตที่มีระดับต่ำกว่าที่ราบเกรทเพลนลงมาหน่อยนะคะ จึงเป็นที่รวมกันของสายน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาร็อกกี้ ผ่านที่ราบเกรทเพลนลงมา ทำให้มีดินที่เกิดจากตะกอนแม่น้ำเนี่ยมาทับถมกันเป็น จำนวนมากในบริเวณตรงนี้ เขตนี้จึงมีดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เมื่อมีดินที่อุดมสมบูรณ์จึงเกิดการทำเกษตรกรรมเกิดขึ้น เขตนี้จึงเป็นเขตที่เป็นเขตเกษตรกรรมที่สำคัญของทวีปเลยนะคะ ทำให้ประชากรเนี่ยอาศัยอยู่หนาแน่นมากๆบริเวณตรงนี้นั่นเองนะคะ ทะเลสาบนะคะ มี ทะเลสาบซูพิเรียน ทะเลสาบมิชิแกน ฮูรอน ทะเลสาบอีรีนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีประชากรอาศัยอยู่บริเวณตรงนี้ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนั่นเองนะคะ ลักษณะภูมิประเทศอันที่ 5 นะคะ คือเขตที่ราบชายฝั่ง ซึ่งเป็นเขตที่ราบชายฝั่งของทวีปอเมริกาเหนือ เป็นที่ราบต่ำสุดของทวีป เกิดจากการทับถมกันของตะกอนปากแม่น้ำที่พัดพามากับสายน้ำผสมกับตะกอนจากทะเล จึงเกิดเป็นที่ราบชายฝั่ง ซึ่งที่ราบชายฝั่งเนี่ยมีหลากหลายพื้นที่มาก ไม่ว่าจะเป็นที่ราบชายฝั่งรอบอ่าวฮัดสันนะคะ ที่ราบชายฝั่งรอบอ่าวเม็กซิโก และที่ราบชายฝั่งในบริเวณมหาสมุทรอาร์กติกนั่นเอง จากภาพก็จะเป็นตัวอ่าวเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ตัวมหาสมุทรอาร์กติกนั่นเอง อ่าวเม็กซิโกเนี่ย ขึ้นชื่อได้ว่านะคะเป็นแหล่งน้ำมันที่สำคัญเลยของทวีปอเมริกาเหนือที่เด็กๆจะได้เรียนกันในลักษณะของตัวทรัพยากรธรรมชาติต่อไปนั่นเองนะคะ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ทั้งหมด 5 ลักษณะนั่นเอง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ